สวัสดีครับ วันนี้ EPS พามาดู Printer Epson lq-310 นะครับ อาการลูกค้าเข้ามาเปิดไม่ติดนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามา พามาดูวิธี ถอดเปลี่ยน วิธีรื้อนะครับผม power จ่ายไฟนะครับผมก็คือ power board นะครับผม เดี๋ยวเราพารื้อตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนถึงตัว power supply power board นะครับ กรณีเราจะเปลี่ยน power นะครับผม อาการก็คือเปิดไม่ติดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีรื้อกันเลยนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ถอดฝาออกนะครับผม แล้วก็ถอดตัวชุดฟีดกระดาษขาออกนะครับ ออกนะครับ ถ้ามีตลับผ้าหมึก ให้ถอดตลับผ้าหมึกออกด้วยนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ไม่มีตลับผ้าหมึกมานะครับผม แล้วก็ถ้ามีน็อตนะครับ ลูกบิดนะครับ ให้ถอดออกด้วยนะครับ เครื่องนี้ไม่มีมานะครับ ต่อไปนะครับก็ถอด ชุด ขับกระดาษนะครับ ต่อเนื่องนะครับ ก็ทำการถอดออกเลยนะครับ นะครับ ก็คือเปิดกดล็อกนะครับ มันก็จะเอาออกได้ง่ายๆนะครับ ชุดขับกระดาษ ต่อเนื่องนะครับ ทีนี้ก็ให้เราทำการ ขันน็อต4ตัวนะครับ ก็จะมีจุดนี้1ตัว จุดนี้อีก1ตัว จุดนี้1ตัว จุดนี้อีก1ตัวนะครับ ก็ทำการขันน็อตเลยนะครับ นี่นะครับพอเราขันน็อตครบทั้ง4ตัวแล้วนะครับ เราจะถอดชุดนี้ออกได้เลยนะครับ นี่ครับชุดฝาครอบนะครับ ถอดออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ power จ่ายไฟมันจะอยู่ ชุดนี้นะครับ ก็ให้เราถอดโครงชุดนี้ออกก่อนนะครับ วิธีถอดนะครับ ก็ให้เรา ถอดสายออกก่อนนะครับไล่ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับผม ขันน็อต1ตัวนะครับ ไม่ต้องขันที่จุดนี้ก็ได้ครับ ขันที่จุดนี้เลยนะครับ1ตัวนะครับ แล้วก็ถอดสายนะครับ มันก็จะยกออกมาได้ทั้งแผงนะครับ แล้วก็ให้เราขันน็อต ด้านบน2ตัวนะครับ เพื่อที่เราจะปลดสายนะครับ แล้วก็จุดนี้ด้วยนะครับ ขันออกเลย แล้วก็สองตัวด้านล่างนะครับ ขันออกเลยนะครับ มันจะถอดฝาครอบเมนบอร์ดออกได้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็ไล่ปลดสายนะครับ สายแพรหัวพิมพ์นะครับ สายเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ก็ไล่ถอดออกเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ถอดแค่นี้พอนะครับผม สายแพรหัวพิมพ์2เส้น แล้วก็สายเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ 1 2 3 4 5 6 6 เส้นนะครับ ทีนี้เราก็มาถอดที่โครงชุดใหญ่นะครับ ขันน็อต4ตัวนะครับ 1 2 3 4นะครับ ก็ขันออกให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ พอเราขันน็อตครบ4ตัวแล้วเราก็มาขันที่จุดนี้อีกนะครับ นี่ครับ1ตัว แล้วก็จุดนี้อีก1ตัวนะครับ จริงๆไม่ยากนะครับ ดูคลิปไปเรื่อยๆ ดูตามคลิปไปช้าๆนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ นี่นะครับ พอเราขันน็อตครบทุกตัวตามที่ผมพาขันออกแล้วนะครับ เราจะยกชุดนี้ขึ้นได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับ ก็ยกทั้งชุดขึ้นได้เลยนะครับผม แยกไว้นะครับ นี่ ทีนี้เราจะถอดตัวฝาครอบ power นะครับ ก็ขันที่จุดนี้นะครับ1ตัว แล้วก็จุดนี้1ตัวนะครับ นี่ครับผม ก็ถอดฝาครอบออกได้แล้วนะครับ นี่นะครับ power ของเรานะครับ ก็ถ้าอยากให้ชัวร์อีกนะครับ ให้เราหามิเตอร์มาวัดดูฟิวส์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมวัดฟิวส์ให้ดูนะครับ ฟิวส์ขาดนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับ แปลว่า power จ่ายไฟเสียนะครับ ที่ว่าเปิดไม่ติดนะครับผม ก็รื้อดูด้านล่างหน่อยนะครับ ว่าเผื่อมี เผื่อมีอะไรไปเข้าไปด้านล่างนะครับ มีจิ้งจกมีอะไรนะครับ ถ้าเรามีตัวใหม่แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยนะครับ อาการนี้ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ หาซื้อมือสองก็ได้ครับ ราคาไม่แพงครับ มือสอง สามารถเปลี่ยนเองได้เลยครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ นี่นะครับ ก็ฟิวส์ระเบิดนะครับดำเลยนะครับฟิวส์นะครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับ วิธีรื้อถ้าเราจะเปลี่ยนเองนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ถ้าสมมุติเราได้ตัวใหม่มาแล้ว เราก็เสียบเข้าไปนะครับ ตัวใหม่ แล้วก็เสียบสายสองเส้นนี้ แล้วก็ประกอบคืน ประกอบกับคืนนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมจะซ่อมนะครับผม ผมจะซ่อมเอานะครับผม โอเค สำหรับลูกค้าก็สั่งมือสองนะครับ มาเปลี่ยนก็ได้นะครับ หาตาม Shopee ดูก็ได้นะครับ มือสองนะครับ ถ้ามือแรกมันแพงนะครับ มือหนึ่งแพง เราก็หามือสองมาใช้ก็ได้ครับผม โอเคครับผม ก็อาการเปิดไม่ติดนะครับ สามารถแก้ไขเองได้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าอยากให้ชัวร์ก็หามิเตอร์มาวัดฟิวส์นะครับ ก็ถ้าเราวัดดูฟิวส์แล้วมันขาดนะครับ ก็ 100% นะครับ สำหรับลูกค้าที่ใช้เครื่องเองนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ยังไงก็ลองไปเช็คดูนะครับผม เราสามารถรื้อได้ง่ายๆนะครับ รื้อไม่ยากครับเครื่องนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ